เอาหาเหลี่ยมให้ได้
เพิ่นอยู่ใส่เนี่ย เพิ่นอยู่ในห้องหรืออยู่ข้างนอก
ประคบน้ำแข็งครับ ประคบน้ำแข็งครับประคบเย็นนะครับที่นี่จะไม่ใช้ความร้อนนะครับ จะเป็นการประคบเย็น ไม่ว่าก่อนเข้าห้องหรือว่า ออกมาจากห้องนวดนะครับจะไม่มีการประคบร้อนนะครับแล้วก็ไม่มียานวดนะครับไม่มียาให้นวด นวดเสร็จก็ประคบน้ำแข็งครับประคบด้วยน้ำแข็งใช้ความเย็นครับ ความเย็นนะครับน้ำแข็งจะช่วยดึงเส้นให้ฟูขึ้นแล้วก็สลายพังผืด ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดนะครับ จะบรรเทาความเจ็บปวดสลายพังผืดแล้วก็ดึงเส้นให้ฟูขึ้นนะครับ อ่า ลดอาการบอบช้ำนะครับ ที่นี่เราใช้ความเย็นล้วนๆครับไม่มียาที่มีความร้อนนะครับและไม่มียาให้นวดครับ และก็ไม่มียาให้กินนะครับ รักษาเสร็จคือประคบน้ำแข็งอย่างเดียว อ่าไม่มียาเป็นชุดให้กินนะครับที่นี่ครับ อ่าเป็นฝีมือของคุณหมอล้วนๆนะครับที่รักษานะครับ
ย่างตรงตรง
เป็น ฝีมือคุณหมอล้วนๆครับ
ตรงมาเลย
ตรงแล้วที เตรียมตัวเข้าห้องนะครับ อาการหนักพอสมควรครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับผม เราจะมาลุ้นกันครับว่า อาการของคุณพ่อจะเป็นยังไงนะครับ ท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับ สู้ๆครับสู้ๆ วันนี้เข้าห้องเช็คอาการนะครับ เข้าห้องเช็คอาการว่าเป็นอะไรนะครับ วันเสาร์นะครับสู้กันต่อว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้จะเป็นการเช็คอาการครับผมก็คงจะรู้กันนะครับอีกไม่นานครับ
ถ้าอย่างเงี้ยก็คือให้เอาออกเลย ถ้ามันหนีจากจุดเดิมก็คือให้เอาออกเลยนะคะ ไม่ควรที่จะ
ออกมาแล้วนะครับคุณพ่อที่เข้าไปเมื่อกี้นี้ครับ
ถ้าเกิดเราขยับมาวางใหม่จะทำให้
กำลังเล่าอาการให้ฟังนะครับ
เป็นไข้ไม่สบาย
ก็บอกวิธีประคบน้ำแข็งวิธีควบคุมอาหารนะครับ
แล้วก็การวางน้ำแข็งวางใกล้ข้อต่อทุกจุดนะคะข้อต่อ ก็วางได้ข้อต่อนี้วางได้แต่ถ้ากล้ามเนื้อแบบนี้วางไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อวางไม่ได้ถ้าเกิดปวดก็ให้วางตรงข้อต่อนี้เลย ข้อต่อกระดูกที่มันกระดูกต่อกันเชื่อมต่อกันนะคะ ข้อต่อกระดูกถ้าต่อข้อเข่า ข้อต่อข้อต่อข้อต่อสะบักอย่างเงี้ยวางได้หมด
ก็จะบอกวิธีการประคบน้ำแข็งนะครับว่า
ส่วนล่างจะห้ามวางตรงนี้
วางจุดไหนได้บ้างนะครับ
ส่วนบนจะห้ามวางตรงนี้ ตรงไทรอยด์เนี่ยค่ะศูนย์รวมเส้นประสาทวางไม่ได้ ถ้าจะวางให้วางตรงสะบักนี้ได้เลยค่ะ ตรงสะบักวางได้ การวางน้ำแข็งควรวางได้ทีละจุดนะคะ ไม่ควรวางพร้อมกันหลายจุดนะคะ วางได้ทีละจุดอุ๊ยปวดอันนี้ด้วยวางอันนี้ด้วยพร้อมกันไม่ได้ควรวางทีละจุด ถ้าเกิดจะประคบใหม่ประจบประคบจุดอื่นก็คือทิ้งช่วงห่างกันสองชั่วโมงค่อยเริ่มประคบ เปลี่ยนน้ำแข็งใหม่ด้วยจ้ะ ใช่
บอกรายละเอียดต่างๆนะครับหลังจากที่
ทิ้งช่วงสองชั่วโมง
ออกจากห้องมานะครับ
น้ำ ไม่มีอะไรนะ
ว่าเขาหอมมาสาม
จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ
ห้ามใช้ยาหม่องยานวดค่ะความร้อนต่างๆห้ามเลย
บอกรายละเอียดต่างๆหมดเลยนะครับ วิธีประคบน้ำแข็ง
พวกน้ำมันนวดต่างๆทุกอย่างค่ะห้าม
ควบคุมอาหารแล้วก็ น้ำมันนวดที่มีความร้อนนะครับห้ามใช้เลยนะครับ
เพราะเย็นๆอะไรแบบเย็นก็ห้ามนะคะเพราะว่ามีความร้อนเหมือนเดิม สรุปว่าคือต้องใช้เป็นน้ำแข็งอย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเส้นเกี่ยวกับกระดูกความร้อนทุกอย่างห้ามเอามาเลย
ห้ามใช้ความร้อนเลยนะครับ
แล้วก็ห้ามบีบนวดเองการบีบนวดคือการกดเส้นลง
ตามที่ผมได้บอกนะครับ ไม่มีการประคบร้อนนะครับ เป็นการประคบเย็น
ถ้าเรา อาบวันนี้หมอคลายเส้นปุ๊บถ้าเราปวดก็ไปบีบอีก คืออารมณ์หมอจะเอาถึงเราเอาลงอย่างเงี้ยคือเสียเวลาในการรักษานะคะ
พี่ดาวก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ
ก็คือถ้ามีอาการเจ็บปวดให้ให้เป็นการประคบน้ำแข็งไปเลยค่ะ
ก็จะอธิบายให้ฟัง การปฏิบัติตัวนะครับผม
วันนี้นะคะเป็นการเช็คอาการนะคะว่าเป็นอะไรตรงไหนจุดไหน หมอรู้แล้วค่ะว่าพ่อมีกระดูกทับเส้นที่เอว แล้วก็จะมีตรงที่กระดูกสันหลังจะงอด้วย
เอานวด
แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย
ก็มีเรื่องกระดูกนะครับ
ทับเส้นเอว อ่ะกระดูกสันหลังงอ
กระดูกทับเส้นที่เอวนะครับ
มากแล้วแต่
กระดูกงอค่ะ
กระดูกทับเส้นที่เอวนะครับผมแล้วก็กระดูกสันหลังงอแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
กระดูกงอ แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ไม่รู้ว่า กระดูกที่งอเนี่ย จะทำได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่ากระดูกทับเส้น
น้อยถือว่าหน่อย
อันนี้สามารถรักษาได้แน่นอน
ใช่ เพราะว่าเกิดจากการใช้ยาหม่องยานวด ยาหม่องยานวดนะคะทำให้เซลล์ผิวตายแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง ใช้ความร้อนเยอะๆ
ที่เราห้ามไม่ให้ใช้
เกิดจากการอาบน้ำร้อนนี่แหละค่ะ
ความร้อนนะครับ
ความร้อนต่าง
ก็คือจะเป็นการฆ่าเซลล์นะครับเป็นการฆ่าเซลล์
ๆ จะทำลายเซลล์ผิวเราค่ะ ก็เหมือนเราเอาเนื้อไปย่างไฟนะคะ ย่างย่างเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะไหม้ไปเรื่อยๆเนาะ ของเราเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดใช้ความร้อนมาโดนผิวเยอะๆมันก็จะเผาไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆ พวกความร้อนต่างๆ ใช้ได้หมดค่ะ ค่ะ
ฝั่งนี้ก็
แต่คือว่า
มีของว่างครับมะม่วงครับ
ควรอาบน้ำก่อนตะวันตกดินนะคะ
เมื่อกี้ผมก็ไปซัดมานะครับสองสามชิ้นครับ
ตอนเย็นควรอาบน้ำก่อนตะวันตกดิน
มะม่วงเปรี้ยวนะครับ
เพราะว่าร่างกายจะฟื้นฟูได้เร็วค่ะ
อยู่บ้าน โรงเรียนหนองซ้าย อยู่บ่ไกลอยู่ห่างจากนี่ไปเจ็ดโลอยู่
ประมาณสามโมงสี่โมงห้าโมงก่อนหกโมงเย็นค่ะควรอาบน้ำก่อนหกโมงเย็น
มาหัดหลานมาโรงเรียน
อันนี้อาบได้ ถึงเราจะร้อนแค่ไหน ก็ไม่ควรมาอาบน้ำนะคะเพราะว่าเราอาบตอนกลางคืนเนี่ยจะทำให้เส้นเราตึงมากแล้วก็จะปวดนะคะ
มา หนองคายมา
อาการเส้นตึง ถ้าเกิดอาบตอนกลางคืนนะคะ แล้วถ้าเกิดตอนเช้านะคะ ควรอาบก่อนตะวันขึ้นจะดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ทันก็ไม่ต้องอาบเลยดีกว่า
ฟังนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ
อาศัยเช็ดตัวเอาก็ได้ค่ะ ถ้าตอนเช้า ส่วนมากก็ไม่มีใครทำตอนเช้า อันนี้สำหรับคนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ คนปกติถ้าเกิดทำได้แบบนี้ก็จะดีที่สุดค่ะ ใช่ ส่วนมากผู้ผู้แก่เขาจะอาบน้ำกันตั้งแต่หัววันอยู่แล้ว ถ้าเกิดใช่
จะมีเรื่องของการอาบน้ำนะครับผู้ที่เป็นกระดูกทับเส้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นกระดูกทับเส้นแล้วในช่วงคืนคืนก็คือ ถ้าเกิดทำได้แบบนี้ก็ดีค่ะ
ห้าม อาบน้ำ นะครับช่วงดึกนะครับให้อาบก่อนตะวันตกดิน
อาหารการกินควบคุมไว้ได้ ประคบน้ำแข็งได้ แล้วก็จะมีการยืดเส้นแต่คุณพ่อยังยืดเส้นไม่ได้ก็คือยังยังหยุดไว้ก่อน ก็คือให้ควบคุมอาหารการกินแล้วก็ประคบน้ำแข็งนะคะ คุณแม่ต้องประคบน้ำแข็งดีๆเลยนะคะ ต้อง สี่สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ ถ้าต่ำกว่า สี่สิบห้า นาทีน้ำแข็งจะไม่เป็นยาให้นะคะ น้ำแข็งจะเป็นยาก็ต่อเมื่อ สี่สิบห้านาทีขึ้นไปเลยนะคะ
ตามที่ผมได้บอกนะครับ ไม่ใช่ว่ารักษาแล้วไปบ้านใครบ้านมันครับไม่ใช่ครับ
อันนั้น
ทีนี้เราเอาหายครับ
อันนั้นมันอาจจะแข็งเกิน ใช่
แล้วก็มี
ซื้อจากร้านแล้วก็มาใส่ได้เลยก็ได้แต่ถ้าเกิด
วิธีการ นะครับวิธีการ
เพราะว่ามันเป็นแผ่นแข็งเลยอะมัน
ให้ไปปฏิบัติตัวที่บ้าน
มันมันกลัวมันจะแบบดาด
สำหรับที่ เออสำหรับผู้ป่วยที่
กลัวมันออกจากช่องฟิตเนาะคุณแม่ก็เอามาทุบก่อนก็ได้เอาใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็มาทุบ
เดินทางไปกลับนะก็จะบอกวิธีการนะครับ อยู่บ้านต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับ
ทุบให้มันเป็นแผ่น แบบไม่ต้องละเอียดมากทุบเป็นชิ้นๆก็ได้ค่ะเพราะว่าออกจากช่องฟิตมาน้ำแข็งเป็นแผ่นเลย
เพราะว่า ไม่ได้อยู่ในความดูแลของพวกเรานะครับแต่ว่า เราจะบอกวิธีการนะครับ
แล้วก็ออกจากช่องฟิตมามาทุบให้มันเป็นชิ้นๆไม่ต้องนี่ไม่ต้องละเอียด
ต้องทำยังไงครับ ควบคุมอาหารยังไง ปฏิบัติตัวยังไงนะครับ
อย่าทำให้อย่าก็ทำให้ประสาทเป็นก้อน แล้วก็มาใส่ถุงประคบได้เหมือนกัน
เราจะมีเอกสารให้เลยนะครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นก้อนแผ่นใหญ่เลยมัน
เอกสารให้เลยนะครับ
อาจจะดาดดาดผิวหนังเรา เพราะประคบน้ำแข็งเนี่ยมันมันไม่ได้เย็นนะคะ
แล้วก็จะมาอีก ส่วนของคุณพ่อนี่ครับวันเสาร์นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ
ตรงไหนที่เป็นหนักๆมันจะแสบมันจะกัดมันจะแทงไปเลยนะคะ
สองวันติดต่อกันเลยนะครับต้องมาอีกนะครับ อ่าเพราะว่าพรุ่งนี้หยุดนะครับก็ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์
ไม่งั้นก็ซื้อแบบเป็นถุงที่เขามาขายได้เลย แล้วก็ใส่ใช่แล้วก็ใส่ถังเย็นเอาไว้
นี่นะครับผมต้องบอกว่า
หรือไม่งั้นก็
เราเอาหายนะครับไม่ใช่เจอกันครั้งเดียว นี่นะครับร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับ
แต่ถ้าเกิดเอาเป็นแบบ
จะเป็นแบบนี้นะครับ
มันก็
ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้ถึงสิบปีนะครับ
มันก็เย็นเย็นอยู่แต่คือว่ามันเหมือนมันแบบเราไป
ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้ถึงสิบปีครับผม
บางคน
นี่เป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับสังเกตดูนะครับ เตียงใครเตียงมันนะครับ พัดลมคนละตัวห้องแอร์
แต่ก็คือว่า
ที่นอนหมอนมุ้งมีทีมงานดูแลให้เสื้อผ้ามีคนซักให้ กับข้าวมีคนทำให้กิน จะไปหาที่ไหนครับแบบนี้ครับ
เย็นนะคะวันหนึ่ง ก็ แต่ละช่วงเป็นช่วง
ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับเบอร์ติดต่อครับผม หรือว่าทักเข้ามาที่เพจ นวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ
มา
ก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ นี่นะครับ
ถ้าคุณแม่สงสัยตรงไหนก็โทรมาสอบถาม
ร้อนลำกว้าง
เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ
สองชั่วโมง กินช่วง ใช่ ใช่ ได้ค่ะ
อาจารย์ก็อาการดีขึ้นนะครับ เริ่มเริ่มไม่มีเสียงแล้วเริ่มเก็บเสียงแล้วนะครับ <laughs> เสียง <laughs> เสียงข้างนี่เริ่มไม่มีแล้วครับ
โมงเย็นแล้วก็สี่โมงเย็น
มันจะมายามคืน ก็ดีใจด้วยนะครับอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมตามลำดับ ทรมาน บ่
คราวนี้สังเกตอาการเราบอกหมอเลยนะคะว่าคืนนี้นะคะ
ยันมูดกหู
ของการ
ย่างนี้ห้องอย่างเดียว
บางคนนะ
ย่างนี้อย่างเดียว
การวูบวาบเหมือนเป็นไข้นะคะอาการของ
อาจารย์ก็กระดูกหนีบเส้นเหมือนกันนะครับ เคสกระดูกทั้งนั้นเลยนะครับ
จะมีอาการวูบวาบเป็นไข้บางคน
นั่งอยู่ด้วยกันนะ กระดูกทั้ง
เดี๋ยวมันหายแล้ว
มี
นั้นครับ
จะกลับมาอีกแล้วเพราะไม่คิดว่าคิดฮอดคุณหมอเลย
อาการชักนะคะ
ไม่เข้ามือสุมือขอรอมาอีก
แล้วก็จะมีอาการปวดตามข้อตาม
เคสกระดูกทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่ละคนจะอาการไม่เหมือนกัน
ให้พาคนอื่นมาหา เมื่อไปของมาหา พาลูกค้าคนอื่นมา
เราก็สามารถทานยานะคะทานยาได้คือยาพารายาแก้อักเสบเท่านั้นนะคะ
นวดเลยเนาะ
ยาคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อห้ามเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่ายาคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะ
นี่ครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ
ไปที่ทางเลือดค่ะยาตัวนี้จะทำให้เลือดเลือดนะคะไปที่ทางเลือด
ศูนย์ แปดศูนย์ สามสามสาม หก เจ็ด หก หนึ่ง นะครับผม
คือให้ทานยา
ตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
แก้อักเสบแค่นั้นก็พอ
สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
และแต่ยาโรคประจำตัวตัวเอง ทานได้นะคะยาโรคประจำตัวทานได้หมด
สวัสดีครับ
ยกเว้นคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อ